อยากสวยพร้อมผ่อนคลายไหมคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Fujisan Onsen สถานที่ที่ทุกคนจะได้สัมผัสกับการผ่อนคลายและสวยไปพร้อมกันค่ะ อยากหุ่นปังแต่ไม่อยากกำลังกาย เรามีสปาหินภูเขาไฟที่เผาผลาญได้ถึง หกร้อย แคล ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน และดีท็อกซ์ของเสียออกจากร่างกาย ให้รู้สึกเบาสดชื่นขึ้นค่ะ ให้คุณได้ผ่อนคลายในแบบห้องส่วนตัว ไม่ว่าจะมาเดี่ยวหรือมาคู่ก็ฟินได้หมดเลยค่ะ เพียงแค่คุณแช่นะคะ ก็จะได้ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นแบบห้อง ไพรเวท ค่ะ ในบรรยากาศญี่ปุ่นแท้ๆเลย อ่าวันนี้จะพาทุกคนไปเช็คอินที่ห้องลับกันนะคะ ที่นี่คือห้องเกลือคือมันน่ารักมาก แล้วชีวิตเรามันเหนื่อยเนาะก็ต้องแบบมาอยู่ในห้องเกลือ เหมือนเราว้าวเข้ามาเลย mood and tone คือดีมาก ถ่ายรูปก็ปังอะไรก็ปังนะคะ ที่นี่ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ แต่เกลือหิมาลายันยังช่วยเรื่องระบบหายใจใครที่เป็นภูมิแพ้หรือว่าเป็นหวัดบ่อยๆ ต้องมาลองสูตรกันนะคะ และขาดไม่ได้เลยบริการนวดหลากหลายรูปแบบ มีทั้งนวดอโรมาเพื่อความผ่อนคลายอย่างล้ำลึก หรือนวดไทยเพื่อคลายเส้นที่ตึงเครียดค่ะ ไม่ต้องเหนื่อยขัดผิวเอง มาให้เราดูแลด้วยสปาระเบิดขี้ไคลสูตรเฉพาะ Fujisan Onsen เผยผิวให้เนียนนุ่มกระจ่างใสเชิญน่าสัมผัส Fujisan Onsen ให้คุณสวยและผ่อนคลายครบจบในที่เดียว ท้ายสุดแต่ไม่สุดท้ายนะคะ ฝากร้าน Fujisan Onsen ช่องทางติดต่อตามนี้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ